ในสมัยก่อน ถ้าเราจะดึงน้ำจากที่ต่ำขึ้นที่สูง โดยที่ไม่ใช้ไฟฟ้าหรือว่าเครื่องสูบน้ำ เราก็คงจะต้องใช้วิธีการหาบเอา แต่วันนี้ ผมมีวิธีใหม่ที่เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านมานำเสนอครับ
อ่ะอ่า เชิญทางนี้เลยครับ ที่ตำบลนาขามอำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์กันครับอะไรเอ่ยทำงานทั้งวันทั้งคืนไม่กินไฟไม่กินน้ำมันกินแต่น้ำอย่างเดียว เสียงดังตอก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 อ้าวเฉลยเลยก็แล้วกันก็ตะบันน้ำยังไงล่ะครับสงสัยกันไหมครับว่าตะบันน้ำคืออะไร ตะบันน้ำนั่นก็คือเครื่องมือที่สามารถนำน้ำจากที่ต่ำส่งขึ้นที่สูงได้จากแรงดันน้ำและแรงอัดของอากาศหลักการทำงานง่ายง่ายเลยก็คือเมื่อน้ำไหลตกจากที่สูงมาตามท่อที่เราใส่เช็ควาล์วไว้ เมื่อเช็ควาล์วปิดจะทำให้น้ำหยุดกระทันหันและเปลี่ยนทิศทางการไหลเข้าไปที่เช็ควาล์วอีกตัวที่มีท่อลมอยู่อากาศที่อยู่ในท่อลมนั้นเมื่อถูกน้ำอัดจำกัดพื้นที่ก็จะดันน้ำเข้าไปสู่ท่อจ่ายน้ำและจากแรงอัดของอากาศนี่เองจึงทำให้สามารถส่งน้ำขึ้นที่สูงๆได้ยังไงล่ะครับ
เรามีการกั้นฝายเพื่อให้พื้นที่ต่างระดับกัน แล้วก็อาศัยแรงดันของน้ำนะครับ ไหลเข้ามาในตัวท่อ อาวิธีการติดตั้งเนี่ยคือเรา เราจะเอาท่อมาติดตั้ง ความยาวของท่อเนี่ยจะอยู่ประมาณ สิบ เท่าของความสูงของระดับน้ำนะครับ แล้วก็ เราจะให้น้ำนะครับไหลเข้ามาในท่อไหลเข้ามาในท่อเสร็จแล้วเนี่ย ผ่านผ่านมาถึงตัวตัวตะบันน้ำแล้วก็ให้ให้ น้ำเนี่ยครับไหลเข้าไปในแปลงผักเขาได้
โอ้โห ดูแล้วขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรทำได้ง่ายๆแถมยังช่วยประหยัดได้อีกว่าแต่ว่ามันจะช่วยประหยัดได้มากน้อยแค่ไหนเราไปถามคุณลุงสงขลากันเลยดีกว่าครับ
เนี่ยเดือนละสองร้อย ตกตกมาปีหนึ่งมันก็ สิบสองสิบสองสองยี่สิบสี่สองสองพันเศษบ่ เนี่ยสองพันเศษ อันนี้ มาใส่นี่บ่บ่ได้บ่ได้เสียเงินนะครับ แต่ก่อนเนี่ยก็ใส่เครื่องนี่นะครับใส่เครื่องสูบน้ำ ถีบขึ้นไปสูบ ที่เอาไปเลี้ยงหมูก็ใส่เครื่องสูบน้ำครับสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้ก็เลยใส่ของตะบันน้ำนี่จ้ะ
และด้วยเงินลงทุนไม่ถึง หนึ่งพัน บาทแต่สามารถดึงน้ำขึ้นไปใช้ในที่สูงได้โดยไม่เสียค่าไฟค่าน้ำค่าแรงซึ่งความรู้ที่ได้เหล่านี้ก็มาจากการที่ชาวบ้านได้เข้าร่วมโครงการรักป่าสร้างคน แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียงกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชน
ลูกเก่งมาส่วนละจ้าถ้าถ้าแม่ร่วมโครงการสิได้ถวายนายหลวงเพิ่นแม่ไปเห็นพลังงานแม่อยากได้เพิ่นก็มาส่งเสริมให้เฮ็ดแม่เลยอยากให้เพิ่นนี่อย่าถิ่มพวกประชาชนพวกชาวบ้านอยากให้เพิ่นมาสอนผู้มีพลังหน่อยๆหนุ่มๆอยู่ให้เขาปั้นเตาได้เฮ็ดพลังงานทุกอย่างได้คือแม่นี่เพราะว่าคนถ้าได้อบรมถ้าได้รู้จักผู้นั้นผู้นี้ผู้นั้นเฮ็ดผู้นี้เฮ็ดก็มีกำลังใจขึ้น
พลังงานมีอยู่รอบตัวเรา เพียงแค่รู้จักนำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ ก็จะช่วยกันประหยัดพลังงาน ประหยัดค่าใช้จ่าย และก็ประหยัดทรัพยากรได้อีกด้วยครับ